Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take.
สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีแต่ของอร่อยนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สวนเพลินมาร์เก็ตถนนพระราม 4คลองเตยกรุงเทพมหานครนะคะ เราอยู่ที่โซนของร้านก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็นสาขาสวนเพลินนะคะ เราเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นต้มเล้งหมด เพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็เลยมาเร็วหน่อย ก็เพื่อที่จะรับประทาน ต้มเล้ง
อืด
นี่ มีทั้งหมด3ตอน เขามีให้เลือกน้ำข้นกับน้ำใสนะคะ แล้วก็ น้ำใสที่เป็นต้มยำแล้วก็น้ำต้มยำน้ำข้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สั่งมา อ๋อ จี๊ดจ๊าด พอดีผัวเป็นคนชอบกินต้มเล้ง มีร้านไหนมีต้มเล้งเราก็จะแวะมากิน
สายต้มเล้งไง
สายต้มเล้ง โอ้ชิ้นใหญ่มากนะ ถ้ากินเอาสะใจมันก็
อืม
อร่อย หมูนุ่มนุ่มคราวนี้สมใจอยากแล้ว มา
หลายเทื่อแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวออนเซ็นเตาถ่านออนเซ็นเนี่ยได้กินแล้ว เพราะว่าเอ๊ะมาร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมไม่สั่งก๋วยเตี๋ยว คือร้านนี้มากินบ่อยแล้ว แต่ว่าอะไรที่เป็นไฮไลท์อร่อยของเขาเนี่ยเราก็จะสั่งบ่อยหน่อย
ร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรส
ซึ่งอันนี้คือ หมูกรอบ เป็นหมูกรอบผัดพริกเกลือเนี่ย หมูกรอบผัดพริกเกลือมาพร้อมกับไข่ ออนเซ็น
บึบ
หมูกรอบพริกเกลือนะ ขอเจาะไข่หน่อย
นี่อะไรอ่ะ
ต่อไปเป็น
หน้าตาดีดี
กะเพราไก่ไข่ดาว เอาตัวธรรมดานะคะ จะบอกเลยว่าร้านเนี่ยอร่อยแบบไม่ใส่ผงชูรส เพราะเขาจะเขียนหน้าร้านไว้ใหญ่ๆเลยว่าร้านนี้ไม่ใช้ผงชูรส ผัดพริกแห้งอ่ะผัดมาผัดกะเพราพริกแห้งอ่ะ
มันผัดขี้เมาเหรอ
กำลัง ผัดพริกแห้งไง มันก็จะแห้งๆ
แต่ว่าไข่
มากับไข่ดาว เจาะไข่แดงมาหน่อย
ไข่แดงนี่ก็ทอดประมาณกี่นาทีเนี่ย
ไข่แดงทอดกี่นาที ทำไมมึงไม่ไปสัมภาษณ์แม่ครัว มึงถามกูจะรู้ไหมอ่ะ เป็นกับข้าว ธรรมดา บ้านๆที่อร่อย ชีวิตนี้ก็ มีความสุขกับการกินนะ พอดี
วันนี้หวยออกพอดีเลย
ช่วงชีวิตหนึ่งก็ วันนี้เป็นวันหวยออกก็ยังไม่รู้เลยว่าจะถูกหวยกินหรือว่าจะกินหวย
แต่ที่แน่ๆอิ่มแล้ว
แต่เนี้ยนะกินกะเพราไก่อ่ะ ไม่ว่าคุณจะถูกหวยกิน หรือว่าคุณจะถูกหวยชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป จำไว้ว่างวดหน้ายังมีเสมอ ต่อต้มเล้งหน่อย ขณะนี้คุณกำลังรับชม กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีแต่ของอร่อยนะคะ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็นสาขาสวนเพลินมาร์เก็ตตรงข้ามกับช่อง3ช่อง3ไหนไทยทีวีสี ช่อง3ที่นั่งกินอยู่แล้วเจอสรยุทธ์กับน้องไบร์ทนี่
ฮาเลยก็กลับไปนอนแล้ว
เลย ก็ไปนอนแล้วป่านเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะดูจะพาดูจะดูบรรยากาศสักหน่อย
ไปชมบรรยากาศแล้ว
อืม ปิดเลยเธอ
รอแล้วเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวแมคโคร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง YouTube กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มของเราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ อร่อยหรือหิว ก็ติดไม้นะ
อืม
ต้องติดไม้นะ แท้ร้านปื้มเลยอ่ะ
ปกติอยากกินที่ไหนอ่ะ
ปกติกิน
หาร้อง
เมียกินชิ้นเดียวนอกนั้นผัวแท้หมด
ดูผลงานก่อน
ดูผลงานก่อน เห็นเนื้อตรงไหนมั่งเอามาปากกามาวง
ช่วงนี้หมูแพงด้วย
นะ หมูแพงต้องกินให้คุ้ม
เนี่ยผมเสียหมดพัน
ไม่ห่วงภาพลับเลยเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะหรอ ไม่ได้ต้องกินเล้งด้วยช้อนส้อม ต้องใช้ช้อนส้อมเชาะ เราอยู่กับเมียมาหลายปี เอานิ้วขึ้นมาจกเลย อันนี้ก็เรียกแควกไหม ภาษาใต้ก็เรียกว่าอะไร
แวก
แควกเนื้อเหรอ
แวกมือครับอย่างนั้นแวก
แควก
แวก แวกแล้วก็เลียด นี่เรียกรถ นี่เรียกรถ รถเวลวับ
อันนี้แวววับ แวววับแปลว่า หัวมันแผลบ
ไม่ใช่หมดเลยเนี่ยมัน
อ๋อหมดเกลี้ยง
เนี่ยมันเรียกแวววับ
อันนี้ก็เรียกแวววับ
โอ้ย ได้แรงอก
นี่ขนาดกินในร้านนะถ้ากินที่บ้านจะขนาดไหน กินที่บ้านก็อย่างนี้นะ
เนี่ย บัตรสีก็นะ กิน โรยเนี่ย
บัตรสีคืออะไร อาย
อะไร
อายทำไมอะเราจ่ายตังค์อะ
บัตรสีแล้วก็กินเรื่องยาจก
นะ เราจ่ายตังค์กินนะเราไม่ได้สั่งของกินฟรี
ยาจก
เราจะกินยังไงก็ได้
ยาจกคือกินแบบกุมารเรียกยาจก
ไม่มีมารยาท ขี้เดียด สถุน ถ่อยไม่มีวัฒนธรรม
สัตว์
ตาทำมื
จัง
อย่างยังไม่หมด <laughs> แห้งเหลือหมูกรอบไปกินตอนท้าย นะ